ควรใช้ Channel Manager ในการจัดการที่พักรีสอร์ทโรงแรมของคุณดีไหม วันนี้มาดูข้อดีข้อข้อเสียกันนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นข้อดีของระบบ Channel Manager และอะไรคือข้อเสียของมัน วันนี้คลิปนี้มีคำตอบครับผม
คุณคิดว่าความสำเร็จของรีสอร์ทวัดจากอะไร ต้องใช้งบประมาณมากๆในการสร้างรีสอร์ทให้ดูหรูมีทุกอย่างเพียบพร้อมหรือเปล่าครับคำตอบคือไม่เลยนะครับความสำเร็จของรีสอร์ทวัดได้จากอัตราการทำกำไรนะครับต่องบประมาณลงทุน หรือทำให้การใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า เพื่อผลประโยชน์และกำไรสูงสุดให้กับเจ้าของรีสอร์ท นั่นแหละครับคือความสำคัญของการทำธุรกิจรีสอร์ทให้ประสบผลสำเร็จ ในฐานะที่ผมมีประสบการณ์ด้านรีสอร์ทมามากกว่า เก้า ปีนะครับแล้วก็จบหลักสูตรการวิเคราะห์ธุรกิจจากมหาลัยเท็กซัสนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้ทำจาก Belly Plus นะครับซึ่งมีทั้งข้อความรู้นะครับแล้วก็มีทั้งคู่มือนะครับที่ทางเจ้าของรีสอร์ทนะครับสามารถที่จะนำไปนำไปประยุกต์และใช้งานกับธุรกิจรีสอร์ทของท่านได้อย่างอย่างง่ายดายนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งราคาที่พักยังไงให้ได้กำไรสูงสุดนะครับกับธุรกิจของท่านในขณะเดียวกันลูกค้าของท่านก็ยังรักในราคาที่ที่คุณได้ตั้งเอาไว้นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับมีคอร์สความรู้มากมายที่เราได้จัดทำนะครับจากประสบการณ์แล้วก็ความรู้และการวิเคราะห์ออกมาเจ้าของสามารถใช้งานได้ง่ายๆนะครับก็ในตอนนี้นะครับจริงๆแล้วปกติ Belly Plus เนี่ยมีมูลค่านะครับปกติอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับแต่สำหรับลูกค้า Belly Thailand ทุกท่านนะครับที่สั่งซื้อสินค้าของเรานะครับสามารถที่จะได้เครื่องมือแล้วก็คู่มือแล้วก็คอร์สเรียนดีๆนะครับเรียกว่าฟรีนะครับเราผมให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้า Belly Thailand ทุกท่านนะครับเพื่อที่จะต่อสู้กับวิกฤตของปัญหาธุรกิจนะครับเรามาเติบโตไปด้วยกันนะครับกับ Belly Plus นะครับแล้วเจอกันนะครับผมที่ Belly Plus ครับผมสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าก่อนเลยนะครับว่าปกติการทำการตลาด ของที่พักรีสอร์ทโรงแรมนะครับ ก็จะมีการทำที่การทำการตลาดทั้งในระบบของออฟไลน์นะครับออฟไลน์ก็คือการอย่างเช่นการติดแผ่นป้ายนะครับอาจจะเป็นการโฆษณาที่พักของคุณนะครับตามข้างทางเมื่อลูกค้าของคุณมาเห็นป้ายนะใช่ไหมครับก็จะอาจจะเข้ามาห้องพักของคุณใช่ไหมครับแต่อีกทางนึงก็คือการการจองที่พักแบบออนไลน์นะครับออนไลน์ก็คือการจองที่พักไม่ว่าจะเป็นการทำการตลาดของคุณเองนะครับผ่านเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของคุณหรือ TikTok ก็ตามนะครับในการที่จะโฆษณาหรือว่าจะใช้อินฟลูเอนเซอร์นะครับในการทำให้ลูกเหล่าลูกค้าหรือกลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยรู้จักรีสอร์ทของคุณหรือที่พักของคุณนะครับ แต่ในวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการจองที่พักในออนไลน์วันนี้เราจะมาโฟกัสเรื่องนี้นะครับว่า Channel Manager เนี่ยมีบทบาทอย่างไรนะครับในการจองที่พักแบบออนไลน์นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ Channel Manager เนี่ยมันเป็นตัวเหมือนเป็นสวิตช์เปิดนะครับเผื่อหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า Channel Manager คืออะไรนะครับก็จะอธิบายความหมายของ Channel Manager สั้นๆนะครับก็คือมันเป็นการปิดเปิดนะครับของการจองผ่านทางออนไลน์นะครับจริงๆแล้วมันก็ร่วมกับการจองออฟไลน์ก็ได้นะครับ ก็คือมันเป็นการเชื่อมต่อการจองที่พักไม่ว่าจะออนไลน์ออฟไลน์ไม่ว่าจะเป็นการจองที่พักแบบช่องทางไหนนะครับนอกจากที่จะมีการจองอ่าที่พักการโฆษณาผ่าน การโฆษณาของคุณเองนะครับ ยังสามารถที่จะเอาที่พักของคุณหรือว่ารีสอร์ทหรือโรงแรมของคุณเนี่ยไปฝากขายในระบบ โอ ที เอ นะครับ โอ ที เอ คือเป็นระบบอ่าเอเจนซี่ออนไลน์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่า Agoda นะครับ Booking นะครับอ่าหรือยังเป็น Trip นะครับ หรือแม้แต่จะเป็น Air Airbnb นะครับ ต่างๆเหล่านี้ก็คือ โอ ที เอ นั่นเองนะครับ เมื่อมีการจองที่พักแบบ โอ ที เอ นะครับ ก็คือปัญหาคือ เรา มันต้องมีตัวกลางตัวหนึ่งนะครับ ที่จะทำหน้าที่ในการที่จะปิดเปิดการจองที่พักนะครับ เพื่อไม่ให้การจองนั้นนะมีการจองซ้ำซ้อนกันระหว่างช่องทางนะครับ เพราะอย่าลืมว่าที่พักของคุณเนี่ย สมมติว่าคุณที่พักของคุณมีมีแค่อ่ามีสมมติมีหนึ่งแค่หนึ่งห้องนะครับ มีการจองเข้ามาหลายช่องทางใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าไม่มี Channel Manager เนี่ย การจองเนี่ยมันก็เกิดการซ้ำซ้อนกันได้ถูกไหมฮะ Channel Manager เนี่ยจะเป็นตัวตัวกลางที่สมมติว่าถ้ามีการจองจากจากจากช่องทางหนึ่ง ไม่ว่าจะมาจากการจองแบบไหนก็ตามนะครับ ระบบ Channel Manager จะปิดช่องทางนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการจองซ้ำซ้อนนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าอ่าแล้วถ้าข้อเสียล่ะครับจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หากไม่มี Channel Manager นะครับ มามาบอกก่อนมาบอกก่อนมาอย่างข้อแรกนะครับ Channel Manager เนี่ยเมื่อคุณไม่มี Channel Manager เนี่ยการจองของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะผิดพลาดกันได้นะครับ นี่คือนี่คือความผิดพลาดข้อแรกข้อข้อที่หนึ่งเลยครับหากไม่มี Channel Manager นะครับ เพราะว่าการจองนะครับอย่างที่บอกก็คืออาจจะจองซ้ำซ้อนกันได้นะครับ อย่างเช่นจองที่พักจากผ่านผ่านการ walk in นะครับ ลูกค้าเดินเข้ามาพักที่ที่รีสอร์ทหรือโรงแรมของคุณนะครับ หรือว่ามีการจองเข้ามาซ้ำซ้อนกันพอดีครับของระบบ โอ ที โอ ที เอ นะครับ เช่นอาจจะจองมาจาก booking dot com นะครับ แล้วก็มีการจองจองซ้ำกันนะครับ อันนี้คือปัญหาที่อ่าเป็นเป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะครับ ที่เจ้าของรีสอร์ทแม้แต่ตัวผมเองที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับ อยู่ที่เขาค้อเนี่ยก็ไม่ไม่ยอมให้เกิดเรื่องนี้ได้นะ เพราะว่าปัญหานี้เป็นเป็นปัญหาใหญ่นะครับ หากลูกค้ามีการจองซ้ำซ้อนกันเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำให้อ่าลูกค้าเนี่ยเกิดเกิดรีวิวที่ไม่ดีนะ แล้วก็เป็นความที่ลูกค้าอาจจะไม่ไม่พึงพอใจกับที่พักของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเลยนะครับ เรื่องนี้ก็คือ Channel Manager สามารถที่จะมาช่วยปัญหาเรื่องนี้ให้กับเจ้าของธุรกิจรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมได้นะครับผม ข้อเสียต่อไปนะครับ ข้อที่สองคือการที่ไม่มี Channel Manager เนี่ยทำให้พลาด โอ ที เอ ในช่องทางต่างๆนะครับย้อนออกมาก่อนนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าอย่างอาจจะประสบการณ์ของผมของผมเองก็ได้นะครับ ตอนที่เริ่มตั้งธุรกิจรีสอร์ทคือบ้านเขาค้อนะครับ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่อำเภอเขาค้อนะครับ ตอนแรกของเราเลยเนี่ยธุรกิจธุรกิจรีสอร์ทเราเริ่มจากต้นจากเล็กๆนะครับ มีแค่สี่ห้องเองนะครับ เพราะฉะนั้นเลยการที่เราจะไปลงทุน Channel Manager เนี่ยมันมี อ่ามันมีงบลงทุนที่ต้องเสียขึ้นเสียไปนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ไม่อยากที่จะเสียในในจุดๆนั้นนะครับ เราก็เลยเลือกที่จะบันทึกการจองที่พักของเราเองนะครับ จากการจดก็ดีนะครับ แล้วก็ใช้ Channel Manager เลือกแค่หนึ่งรายนะครับ ข้อเป็นข้อข้อหนึ่งครับคือสมมติว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Channel Manager ใช่ไหมครับข้อแนะนำของผมก็คือ คุณอาจจะต้องเลือกที่การเอาที่พักของคุณเนี่ยไปฝากขายใน โอ ที เอ เพียงแค่เจ้าเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการจองซ้ำซ้อนกันนะครับ ระหว่างการจองที่พักจากการคุณทำ marketing เองกับการจองซ้ำซ้อนกับอ่า โอ ที เอ เองก็ดีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อจำกัดนะครับ การที่ไม่มี Channel Manager เนี่ยทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะขายที่พักเนี่ยเพียงแค่ได้ โอ ที เอ เพียงเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วว่าเรื่องนี้ก็อาจจะไม่การันตีด้วยซ้ำไปว่าบางครั้งการที่คุณต้องมาจองซ้ำ ทั้งต้องมาบันทึกเองนะครับ สมมติว่าบางคนอาจจะ แม้แต่เราเองนะครับในสมัยสักเก้าปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องมีการบันทึกเองลงในสมุดหรือในกระดาษนะครับ เพื่อจดว่าวันนี้มีลูกค้าเข้ามาพักห้องนี้ห้องนี้นะครับ แต่เราก็ต้องดูคอยหมั่นเช็คตลอดว่า เอ๊ะ แล้ว โอ ที เอ ที่เราฝากขายเนี่ยมีลูกค้าจองมาซ้ำซ้อนหรือเปล่านะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่กังวลใจให้กับเจ้าของรีสอร์ทรวมถึงผมในในเวลานั้นมากๆเลยครับที่ต้องมาบันทึกคอยหมั่นเช็คหมั่นดูอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้การผิดจองผิดพลาดนะครับ ซึ่งซึ่งเจ้าของรีสอร์ทขนาดเล็กๆหลายๆคนหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยก็มักที่จะคิดว่า อ่าละเลยเรื่องนี้ไปเลยก็คือไม่ไม่เอาที่พักของตัวเองเนี่ยฝากขายบน โอ ที เอ นะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะคุณอาจจะละเลยโอกาสช่องทางการขายที่พักของคุณนะครับ เปรียบเสมือนง่ายๆครับว่าเหมือนกับที่พักของคุณขาดโอกาสเหมือนขาดช่องทางหนึ่งครับในการที่คุณขายขายของได้ครับ ก็เหมือนกับว่า อ่าสมมุติถ้าคุณถ้าเปรียบที่พักนะครับเป็นการขายของทั่วๆไปนะครับ เช่น สมมุติว่า อ่าคุณขายปากกาด้ามหนึ่งใช่ไหมครับ คุณต้องเปิดร้านใช่ไหมครับ แล้วแล้วเกิดคุณไม่ได้พึ่งช่องทางการขายอื่นๆ เช่น Shopee Lazada อย่างเงี้ยฮะ แปลว่าตอนนี้คุณกำลังหวังพึ่งการขายปากกาเนี่ยเพียงแต่ร้านค้าร้านค้าของคุณเพียงเองเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือมันก็คือเป็นเป็นตัวอย่างนะว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าที่พักเองก็เปลี่ยนที่พักเองไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือจะเป็นรีสอร์ทก็ตามครับ การที่คุณพลาดโอกาสต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มีโอกาสที่ว่าคุณจะเสียรายได้ที่คุณไม่ควรจะเสียไปด้วยนะครับผมข้อที่สามนะครับ การที่ไม่มี Channel Manager เนี่ยมีเมื่อไม่มี Channel Manager จะมีผลเสียยังไงนะครับ ก็คือขาดการเก็บข้อมูลนะครับ ซึ่งการขาดเก็บข้อมูลเนี่ยมันเอามาใช้ในการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของที่พักหรือรีสอร์ทหรือโรงแรมของคุณเองนะครับ เพราะว่าการที่คุณถ้าคุณจดในบันทึกในสมุดนะครับปากกาหรือจะจดด้วยวิธีการใดๆก็ตามเนี่ยข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันจะอยู่อยู่ในบนกระดาษถูกไหมฮะ คุณไม่สามารถที่จะเอานำเอามา มาประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ว่าเช่น ที่พักของคุณเนี่ยห้องไหนเป็นห้องที่ขายดีที่สุด และห้องไหนเป็นห้องที่ขายได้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 ไม่ดีที่สุด คุณจะมีวิธีการในการเอาข้อมูลตรงนี้มาวิเคราะห์เนี่ยถ้าคุณไม่มี Channel Manager เนี่ยหรือคุณไม่มีระบบการจัดเก็บที่ดีที่เพียงพอเนี่ยคุณก็จะละเลยข้อมูลพวกนี้นะครับ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถเอามาพัฒนาธุรกิจรีสอร์ทของคุณได้นะครับแล้วก็คุณก็ไม่สามารถที่จะออกโปรโมชั่นนะครับหรือว่า หรือว่าส่งเสริมการขายใดๆนะครับที่จะ กระตุ้นกระตุ้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้นะครับคุณก็จะอาจจะต้องใช้การคิดไปเองนะครับคิดว่าเอ๊ะห้องสมมติว่า วันนี้ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณคิดว่ามันขายไม่ดีคุณก็ต้องคิดเองนะครับว่า จะทำยังไงให้มันขายดีถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเรามีการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยแล้วก็เอาข้อมูลนั้นเนี่ยมาวิเคราะห์ดีๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยครับว่าจริงๆแล้วว่าเราควรจะต้องทำยังไงที่ถูกต้องกันแน่นะครับที่เป็นตามหลักเหตุและผลแล้วก็ตามข้อมูลนั้นนะฮะเพื่อให้การพัฒนารีสอร์ทหรือว่าโรงแรมของคุณเนี่ยเป็นไปได้อย่างที่ดีและถูกต้องที่สุดนะครับมาถึงนะครับข้อเสียนะครับมาดูข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียของการที่ไม่มี Channel Manager คืออะไรนะฮะ ข้อเสียอย่างแรกเลยมีผม list ออกมาได้มีมีอยู่สองข้อนะครับแต่มามาดูข้อแรกก่อนก่อนเลยคือเรื่องราคานะฮะ ราคานี่คือเป็นต้นทุนนะครับของการที่จะคุณจะลงทุนเพื่อให้ได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมานะครับก็เหมือนกับงบ ประมาณในการก่อสร้างธุรกิจรีสอร์ทโรงแรมของคุณนั่นแหละฮะราคาในตัวนี้ก็คือ Channel Manager เนี่ยเขาจะคิดราคาเป็นรายปีนะครับก็จะไปคิดเป็นปีต่อปีต่อสัญญากันนะครับซึ่งราคาเนี่ยก็เริ่มต้นนะครับก็จะมี Channel Manager มีหลายเจ้านะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้เป็นไม่ได้อ่าไม่ได้ส่วนแบ่งหรือส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับแต่ว่าก็ราคาเริ่มต้นคร่าวๆจะอยู่ประมาณ สี่หมื่น บาทต่อปีนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรายจ่ายที่ถูก fix เลยก็คือทุกๆปีเนี่ยก็จะ สี่หมื่น บาทจริงๆแล้วมันอาจจะมากกว่านี้ขึ้นอยู่กับจำนวนปริมาณของห้องที่พักของคุณนะครับแต่ สี่หมื่น บาทเนี่ยก็จะมองว่าเป็นรายเป็นรายจ่ายหรือว่าเป็นงบลงทุนที่คุณต้องเสียลงไปนะครับ แน่นอนมันก็จะไปลดกำไรของคุณถูกไหมฮะ แล้วคราวนี้ก็จะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะสมมติว่าผม ผมบอกอย่างนี้แล้วตกลงจะ อ่าคุณโอจะเลือกตกลงคุณโอจะเลือก ว่าควรต้องลงทุน Channel Manager ดีหรือไม่ดีกันแน่เนี่ยมีเรื่องราคามีผลเสียขึ้นมาใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยฮะต้องหาจุดคุ้มทุนให้ได้ครับ จุดคุ้มทุนนี้สำคัญมากครับว่า ถ้าเราหาได้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราควรจะลงทุน Channel Manager ดีหรือไม่นะฮะ อย่างแรกเลยครับเช่นนะครับสมมุติว่าผมมี Channel Manager นะครับต้นทุนสมมติขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ สี่หมื่น บาทต่อปีนะครับแล้วก็มีรายได้สมมุติว่าอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อปีนะครับ ในตามการคำนวณนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นสูตรมาให้นะครับ ก็คือเอา สี่หมื่น บาทนะครับ มาตั้งหารด้วยหนึ่งล้านแปดนะครับ สี่หมื่น บาทก็คือ อ่า ราย รายจ่ายที่ต้องเสียไปกับ Channel Manager นะครับ ต่อปีนะครับ หารกับหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ แล้วก็เอามาคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเท่ากับ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าหากคุณเดิมเนี่ยของคุณเนี่ย ก็คือมี ถ้าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย ตรงนี้ถ้าเกิดก็คือคิดเป็นประมาณว่า สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือเป็นอัตราค่าใช้จ่ายต่อรายได้นะครับ ซึ่ง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นรายได้ ถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคนะครับ ที่รับได้นะ ก็คือ ก็คือคุณจ่ายไป สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้ว แล้วมีโอกาสที่จะที่พักของคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะมีการบันทึกข้อมูลอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็มีการโอกาสที่จะเพิ่มช่องทาง อาจจะเพิ่มรายได้ได้อีกนะครับ จาก โอ ที เอ เจ้าอื่นๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สมมุติว่าเดิมของคุณเนี่ย ที่พักของคุณเนี่ย มีรายได้เนี่ย สมมติว่าปีนี้ของคุณเนี่ยมีรายได้น้อยกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ มันก็จะเท่ากับว่าเมื่อเอามาคำนวณใหม่เนี่ย มันก็จะมีอัตราที่มากกว่า สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นมันแปลว่า คุณมีอัตราที่การลงทุนต่อ Channel Manager เนี่ย แล้ว ปันผลออกมาให้เกิดรายได้เนี่ยได้น้อยกว่า ซึ่งมัน มันก็ แต่มันก็ไม่แน่นะครับว่าการที่คุณเป็น Channel Manager เนี่ย มันอาจจะทำให้รายได้ของคุณเพิ่มขึ้นในปีถัดไปก็ได้ แต่ว่าในทีนี้มันก็เป็นเรื่องของ ของการจัดการความเสี่ยงนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่า ตัว ตัวเลขตัวนี้อัตราการผลตอบแทนเนี่ย มัน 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 มันมีตัวเลขของ สองจุดสอง เนี่ยมากกว่า คือก็แปลว่าถ้ามากกว่า สองจุดสอง แปลว่าคุณเนี่ยมีอัตราการ อ่า มีอัตราที่การจ่ายเงิน ให้ระบบ Channel Manager เนี่ย แล้วมันปันผลออกมาเนี่ย ให้ ให้เป็น อ่า เป็นต่อรายได้เนี่ย มันได้น้อยนะครับ หมายความว่าตัวเลขเนี่ยจริงๆแล้วว่า ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ หมายความว่า ถ้าเกิดว่าเราดูตัวเลขนะครับ สมมติว่าถ้าเอา สี่หมื่น บาทเป็นตัวตั้งนะครับ ตัว ตัวตั้งหารนะครับ คือที่หนึ่งล้านแปดแสนเนี่ย สมมติว่าหากคุณมีรายได้มากกว่านั้นใช่ไหมครับ ตัวรายจ่ายที่จ่ายให้กับระบบเนี้ย คุณจ่ายเพียงเล็กน้อยมากนะครับ มัน ถ้าสมมติว่ารายได้ของคุณมี มี มีมากกว่าล้านแปดนะ มันอาจจะเหลือแค่ไม่กี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามัน มันสัดส่วนมันน้อยมากนะครับ ในการที่คุณจะลงทุนไป แล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับคืนมา คืนมานะครับผม ในสิ่งนี้ก็เป็น เป็นการคิดนะครับว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มดีนะครับ ก็เรื่องนี้ก็คือต้องมาวิเคราะห์นะครับ ซึ่งถ้า ถ้าผมมองว่าถ้าตัวเลขเนี่ยมันมี อ่า การลงทุนที่มากกว่า สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนี่ย ต่อ Channel Manager เนี่ย ผมเอามองว่าอาจจะยังไม่คุ้มใน ในช่วงแรกนะครับ แต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณด้วยนะครับ ว่าต้องมาดูอีกทีนึงด้วยว่ารีสอร์ทของคุณเนี่ยมีขนาดเล็กมากเกินไปหรือเปล่า มีโอกาสที่จะขยายจำนวนห้องได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมองว่าถ้าเกิดว่ารีสอร์ทของคุณไม่ ไม่ ไม่สามารถมี ไม่สามารถขยาย จำนวนที่พักได้นะครับ หรือว่าไม่สามารถขยายจำนวน unit ได้เนี่ย ผมมองว่าการมี Channel Manager อาจจะยังไม่คุ้มในช่วงแรกนะครับ แต่ถ้าคุณมองว่าอ่าโอเค ถ้าเกิดว่าเมื่อคุณลงทุน Channel Manager ไปแล้วในช่วงปีแรกนี้ที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยอาจจะรายได้อาจจะยังไม่ไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณมองว่าในอนาคตเนี่ย ห้องมีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลองรู้ว่าสัดส่วนการลงทุน Channel Manager มันเป็นเพียงเล็กน้อยนะครับ ต่อรายได้ของคุณที่จะมากขึ้นในอนาคตเนี่ยผมก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าลงทุนเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ก็ในเรื่องนี้ก็คืออาจจะลองมาสอบถามเราได้นะว่า เอ๊ะว่าการคำนวณอย่างนี้แบบนี้ยังไงคุ้มกว่า หรือว่าไม่คุ้มกว่าลองมาสอบถามผมได้เลยได้เลยนะครับผม มาขั้นตอนที่สองนะครับก็คือนี่คือเรื่องที่สำคัญมากนะครับก็คือเรื่องของขั้นตอนและความไม่เคยชินนะครับ เป็นปัญหาใหญ่มากครับของการมีระบบ Channel Manager นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการทำงานพวกนี้ระบบพวกนี้จะมีเจ้าหน้าที่ครับจากทางทีมงาน Channel Manager จากตามเจ้าต่างๆครับเขาจะคอยมา ให้ให้คำแนะนำที่พักคุณนะครับในการเชื่อมต่อครับที่พักของคุณเข้ากับระบบออนไลน์นะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ครับถ้าไม่ติดปัญหาอะไรเนี่ยก็จะเสร็จเรียบร้อยครับที่พักของคุณก็จะได้ Channel Manager ไปใช้นะครับ เรื่องนี้มันก็จะดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วว่าเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นปัญหามากที่สุดสำหรับเจ้าของรีสอร์ทด้วยซ้ำไปมากกว่าเรื่องราคานะครับ เมื่อสมมติว่าคุณซื้อของบางอย่างมามาแล้วใช่ไหมครับระบบ Channel Manager มาอยู่ที่คุณแล้วเนี่ยการที่คุณเนี่ยจะต้องมาใช้ระบบมามาทำความรู้จักทำความเคยชินเนี่ยต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็หลายหลายๆคนเจ้าของรีสอร์ทหลายๆคนเท่าที่ผมมีประสบการณ์ได้พบพบปะมาเนี่ยเขาก็มักจะล้มเลิกในขั้นตอนนี้กัน ก็อาจจะเพราะว่ามองว่ามันอาจจะเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากของเขาอย่างเช่นเดิมเขาเคยจดบันทึกในสมุดอยู่แล้วทำไมต้องมาบันทึกในระบบคอมพิวเตอร์นะครับเพราะอาจจะลืมในเรื่องข้อดีของ Channel Manager ไปนะครับ ซึ่งต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ อาจต้องทำเป็นเป็นนิสัยด้วยความเคยชินแล้วต้องทำไปบ่อยๆครับเดี๋ยวผมว่ามันจะดีเอง ซึ่งตัว ผมเองแม้แต่รีสอร์ทของผมเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วครับ ทั้งทีมงานที่อาจจะไม่ไม่เข้าใจมันจะเป็นทั้งปัญหาทางของเจ้าของผู้บริหารแล้วก็ทีมงานที่หน้างานด้วยครับว่าในการบันทึกเนี่ยอาจต้องเปลี่ยนการบันทึกลงในสมุดนะครับ เป็นบันทึกลงในคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ซึ่งต่างๆนี้ก็ต้องใช้เวลานะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ ยิ่งตัวนี้ยุคนี้เป็นยุคของเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็คุณอาจจะพอได้ทราบข่าวของ เอ ไอ บ้างนะครับ คือเรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ว่า ถ้าธุรกิจรีสอร์ทนะครับ ถ้าไม่ไม่ปรับปรุงนะครับ การที่จะหวังพึ่งแค่ สิ่งที่เป็นวิวธรรมชาติ หรือว่าคุณภาพห้องพัก หรือว่า ความสวยงามหรือสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเดียวเนี่ยในการที่จะทำให้ธุรกิจรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมของคุณนะอยู่รอดได้เนี่ยผมว่ามองว่าได้มันเป็นเรื่องยากครับผมว่ามันต้องมีการเรื่องของการบริหารการจัดการนะครับ แล้วก็การลงทุนในเรื่อง Channel Manager เนี่ยเป็นเป็นตัวอย่างเป็นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการบริหารธุรกิจรีสอร์ทที่ทันสมัยนะครับผม โอเคครับแล้วก็หากคุณยังไม่แน่ใจนะครับว่า ว่าเอ๊ะว่าคุณเนี่ยมีการ บันทึกข้อมูลหรือว่ามีการที่จะใช้งานระบบ ได้ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยผมมีคำถาม ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ครับว่าจะเป็นแบบทดสอบนะครับว่าคุณได้ใช้งานเกี่ยวกับการ บันทึกข้อมูลหรือการเก็บข้อมูลในการวิเคราะห์เกี่ยวกับธุรกิจรีสอร์ทโรงแรมของคุณแล้วหรือไม่นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือผมเองก็เปิดหลักสูตรนะครับก็การเปิดหลักสูตรคัมภีร์ผู้ประกอบการธุรกิจรีสอร์ทที่พักแบบสมัยใหม่นะครับก็เป็นหลักสูตรสำหรับ โครงการที่จะเรากำลังจะทำหลักสูตรนะครับคือตรงนี้ก็จะมีเป็นคอร์สเรียนนะครับในในการที่ว่าคุณสามารถที่จะมามาเรียนรู้กับเราแล้วก็หากคุณไม่มีคำถามสงสัยประการใดเนี่ยสามารถสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญของเราแล้วก็มีรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับที่จะให้คำตอบนะครับผมเองก็จะใช้ความรู้จากที่ประสบการณ์ที่ทำรีสอร์ทมามากกว่าเก้าปีนะครับแล้วก็ได้จบหลักสูตรนะครับการวิเคราะห์ธุรกิจนะครับจากบริษัท Texas at Austin นะครับก็สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมก็จะมาเอามากลั่นกรองนะครับเป็นความรู้นะครับให้เข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับเจ้าของธุรกิจรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมโดยเฉพาะนั่นเองนะครับผมในวันนี้ก็ ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หากมีคำถามใดๆก็อย่าไม่ต้องลังเลนะครับก็สามารถสอบถามเรามาได้เลยนะครับผมในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ